ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้านะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับ ในเรื่องของการคูณทศนิยมนะครับที่มี ผลคูณนะครับเป็นทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งนะครับต่อจากคราวที่แล้วแต่วันนี้เพิ่มมาก็คือกับตัวเลขสิบ หนึ่งร้อยแล้วก็ หนึ่งพัน นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ การคูณนะครับทศนิยมที่มีผลคูณเป็นทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งนะครับกับสิบ หนึ่งร้อยและ หนึ่งพัน นะครับดูตัวอย่างนะครับ ยี่สิบสามจุดห้า คูณสิบนะครับ แล้วก็ ก็จะได้สองร้อยสามสิบห้านะครับ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า คูณสิบก็จะได้ สามร้อยสิบเจ็ดจุดหก นะครับให้นักเรียนสังเกตที่จุดนะครับจาก ยี่สิบสามจุดห้า เนี่ยนะครับพอคูณสิบเข้าไปมันได้สองร้อยสามสิบห้าสังเกตครับว่าถ้าคูณสิบเนี่ยจุดมันจะเลื่อนทางขวามือนะครับหนึ่งตำแหน่งนะครับอ่า สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก นะครับพอคูณสิบมันจะกลายเป็นสามร้อยสิบเจ็ดเห็นไหมครับจุดมันจะเลื่อนมาทางขวามือหนึ่งตำแหน่งนะครับ อ่าถ้าคูณร้อยนะครับมันก็จะเลื่อนมาทางขวามือสองตำแหน่งนะครับ ยี่สิบสามจุดห้า นะครับจากคูณสิบมาเป็นคูณหนึ่งร้อยมันจะได้ สองพันสามร้อยห้าสิบ เนื่องจากว่าอ่าจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่พอใช่ไหมครับมันได้สองร้อย อ่ามันมีแค่สองสามห้านะครับไอ้ตรงที่ไม่มีนะครับเราก็เติมศูนย์เข้าไปนะครับ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก นะครับคูณหนึ่งร้อยนะครับจุดก็จะเลื่อนมาสองตำแหน่งนะครับคูณหนึ่งร้อยจะเลื่อนมาสองตำแหน่งก็กลายเป็น สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับแน่นอนครับถ้าคูณพันนะครับจุดก็จะเลื่อนมาสามตำแหน่งฉะนั้นตรงนี้จุดมีเลื่อนให้แค่ตำแหน่งเดียวเราก็เพิ่มไปอีกสองนะเพิ่มไปอีกสองตัวก็คือใส่ศูนย์เข้าไปนะครับอีกสองตัวก็ใส่ศูนย์เข้าไปก็จะได้คำตอบคือ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก นะครับ คูณ หนึ่งพัน นะครับจุดก็จะเลื่อนมาทางขวามือสามตำแหน่งนะครับสามตำแหน่งแต่เรามีแค่สองตำแหน่งนะครับเราก็เติมศูนย์เข้าไปนะครับมันก็จะเป็นสามตำแหน่งหนึ่ง สอง สามก็จะกลายเป็น สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ อ่าก็ง่ายใช่ไหมครับนักเรียนก็จำง่ายๆว่าถ้าคูณสิบนะครับจุดจะเลื่อนมาทางขวามือหนึ่งตำแหน่งถ้าคูณร้อยจุดจะเลื่อนจากขวามือมาสองตำแหน่งถ้าคูณพันจุดก็จะเลื่อนมาทางขวามือสามตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับนี่คือข้อจำง่ายๆนะครับ ครับต่อมานะครับเรามาดู ผลคูณนะครับการหาผลคูณถ้ามันไม่เป็นสิบร้อยพันนะครับแต่มันเป็น ตัวเลขอื่นนะครับเรามาดูตัวอย่างกัน ศูนย์จุดสาม คูณด้วยยี่สิบนะครับเราก็ต้องมาแยกนะครับ ศูนย์จุดสาม คูณด้วยยี่สิบมาจากอะไรยี่สิบมาจากสองคูณกับสิบนะครับแล้วเราก็มาจัดวงเล็บใหม่นะครับก็เป็น ศูนย์จุดสาม คูณสองนะครับเอาสิบมาไว้ข้างนอกซะนะครับจัดกลุ่มใหม่เราก็จะได้ อ่าสามคูณสองเท่ากับหกนะครับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือ ศูนย์จุดหก นะครับคูณกับสิบนะคูณสิบก็คือเลื่อนไปทางขวามือ หนึ่งตำแหน่งถูกต้องไหมครับ ถ้าคูณสิบจะเลื่อนทางขวามือหนึ่งตำแหน่งก็จะได้ หกจุดศูนย์ นะครับเนี่ยเลื่อนมาจุดก็จะเลื่อนมาหนึ่งก็จะได้ หกจุดศูนย์ หรือ หก นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับตัวอย่างต่อมานะครับหาผลคูณของ ศูนย์จุดสาม คูณกับ สองร้อย นะครับก็ ศูนย์จุดสาม คูณด้วย สองร้อย ก็มาจาก สอง คูณกับ หนึ่งร้อย นะครับแล้วมาจัดกลุ่มใหม่นะครับ ศูนย์จุดสาม คูณ สอง ก็คือคูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับก็จะได้ ศูนย์จุดหก คูณด้วย หนึ่งร้อยงั้นคูณร้อยจุดก็จะเลื่อนมาทางขวามือ สอง ตำแหน่งนะครับ สอง ตำแหน่งก็เลื่อนมานะครับจาก ศูนย์จุดหก ก็ไม่พอก็เติมศูนย์เข้าไปก็จะได้เท่ากับ หกสิบ นะครับ ตัวอย่างที่สามนะครับ ศูนย์จุดสาม คูณด้วย สองพัน นะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดสาม คูณด้วย สองพัน ก็แยกเป็น สอง คูณกับ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็มาจัดกลุ่มใหม่นะครับก็จะได้ ศูนย์จุดหก คูณด้วย หนึ่งพัน นะครับก็ อ่าคูณพันก็จะเลื่อนมาทางขวาทั้งหมด สาม ตำแหน่งนะครับก็เราก็นับไป หนึ่ง แล้วก็เติมศูนย์ไป สอง สาม ก็จะได้เท่ากับ หกร้อย ครับเป็นไงครับ อ่าเข้าใจกันใช่ไหมครับถ้าเข้าใจนะครับหรือใครไม่เข้าใจนะครับให้ดูนะครับในหนังสือเรียนนะครับประกอบไปด้วยนะครับแล้วก็ดูคลิปซ้ำอีกทีนะครับ อ่าก็สรุปง่ายๆนะครับถ้าคูณสิบนะครับอ่าจุดจะเลื่อนมาทางขวามือหนึ่งตำแหน่งถ้าคูณร้อยจุดจะเลื่อนมาทางขวามือสองตำแหน่งถ้าคูณพันจุดก็จะเลื่อนมาทางขวามือสามตำแหน่งนะครับอ่าเมื่อเข้าใจแล้วนะครับนักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับหน้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า นะครับในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับก็ข้อเสนอแนะก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ให้นักเรียนดูคลิปควบคู่ไปกับหนังสือนะครับทำด้วยตัวเองนะครับดูบทเรียนซ้ำสามารถดูทาง YouTube ได้ก็ตัวแบบฝึกหัดนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจข้อไหนผิดให้แก้ไขนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ